วัดญาณสังฆวราราม ขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองแปดสี่จุกเสม็ดกรุงเทพกำลังจะออกจากป้ายรถวัดญาณสังฆวรารามแล้วนะครับสถานีต่อไปคือสถานีบ้านห้วยขวาง ครับผมขอให้ผู้โดยสารทุกคนเดินทางโดยสวัสดิภาพและถึงจุดหมายปลายทางอย่างปลอดภัยขอบคุณที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทางและผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในครั้งต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทยก็จะมีโอกาสได้ให้บริการประชาชนอีกครับขอบคุณครับ